เฮ้ย ใครจะไปไหน
เคยจะไปซ่อน ซ่อนป่า
ลาไปตัวได้ก่อ
โอ้ล่าเดี๋ยวนะปุ่นมันแดดฮ้อนบัดต้องไปอยู่บ้านเนี้ย
มาฮ้อนห้วยนะมันเย็นมันจะตายเคย
เป็นยังว่าเคยจะไปคนเดียว
เคยลาไปตุยลาใครไปยับป่า
ล่าใครยาป่าเอ๊ะ
เจ้า
ล่าใครได้ป่าอย่างล่าใครได้ป่าอย่าง
ลาใคร ใครได้ป่าลิ้ม
เห็นเลยใครได้ป่าลิมเอ๊ะ
เจ้า
ป่าลิมนะเคยมีป่าลิมตัวใหญ่ตัวเพ่
มีไหนฮั่นเคย
มีปูน
อะไรไปตัวได้ก่อเจ้า
ไปตัวเอ๊ะ ปี้จะเดือดก้า
ปีบายูบืดว่ามันแรงๆไว้ปีจะปีกอ่ะ
น่าจะไปตัวเอ๊ะ
ขอไปตัวคน
<laughs> ได้เลย ตัวเคยมา
อะไรขอน้ำพูดตัวก้นเคยไป
มาเลยจ้ะล่าจ๋าตัวมาจ้ะ เดี๋ยวเราจะได้ปลาลิมตัวใหญ่เนาะแล้วเนาะ
จะมีนักว่าเคย
นักกาถ้ามาตัวล่าเนี่ยมันจะหมาน
อี
ได้ป่านัก มาแต่ว่าดีล่านี่งามเลยพี่กันแต่
ว่าไปเลยเคยล่าก็เอียดจ้า เคย แล้วเจ็บท้องมาเดียวเนี่ย
เจ็บต้อง
เจ้า
โอ้ เจ็บต้องกับไปขี้อะป่ะ
มันจะเจ็บท้องเข้าห้องน้ำนะเคย
เจ็บต้องอย่างอ่ะ
ถ้าจะเป็นโรคกระเพาะนะมาเดียวเนี่ย
โอ้เป็นโรคกระเพาะเอ้
อืม
โอ้นะ กินข้าวบ่ตรงเวลาน่ะเคยถึงว่าละอยู่บ้านให้กินข้าวเป็นเวลาเวลามันเจ็บต้อง
เฮ้ย
เอา
จะปีกกับไก่ตาเคยใต้เนี่ยใดนี่
ยาก็มี เอละละ
เจ้า
อีบอ มียากินสักอย่างกินอันฉีดยาบ่
ฉีดยาอย่างที่ไหนเคยหมอก็บ่จี้มีแต่มูนี่
โอ้ยได้เฮ้ยเคยมียา
เคยมียาอี
ยา ยาฉีดมีที่เคยนี่
เจ้าจะไปฉีดที่ไหนเคยแต่มูเนี่ย
โอ้ฉีดเนี่ยในปะโคเนี่ย
ไหนเนี่ย
เออ
มันฉีดได้กะ
โอ้ในปะโคเนี่ยละเพราะว่าเขาหันหมอเวลาฉีดยาพวกนี้เอาผ้ามาเกิ้งนี่เขาก็ไปฉีดกันในปะโคปะโคพุ่น
อ๋อฉีดได้พุ่นมันมีไปหันอี
มีไปหัน เข็มเดียวรับรอง
หายก็เคย
หายไปฉีดยากันก่อนจ้ะ เคยถึงบอกแล้วว่าเจ็บต้องเจ็บต้อง ยาดีก็ละ
ก็ดีนะเคย
แหมม่วนก็
วันอยู่
<laughs> ม่วนอยู่
เคย
หยัง
น่าจะโตหำละ
เจ็บต้องให้หม้อ
เจ้า
อ๋อ ได้ได้ได้ไปไปฉีดเข็มมาแล้วเนาะ
ฉีดน้ำล่ะ
ฉีดเข็มไปเจ็บต้องไปฉีดเข็ม โอ้ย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  ไปได้ละ ยังแฟนหรือยัง
ถ้าจะยังแควนมั้งละเคย
เออหันก็เคยทิ้งบอกแล้วว่ายาเคยดียาเคยดี เคยทิ้งบอกแล้ว
เดี๋ยวก็ว่าชื่อละเฮ้ย
ฉีดยาสองเข็มหมอพออ่อนแข้งอะล่ะเฮ้ย
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
น่าเจ็บท้องทำล่า
<laughs> ล่ะเฮ้ยเจ็บท้องเหรอหมอ
เจ็บมันล่าเฮ้ย
โอ้ยป่ะเจ็บก็เจ็บป่ะ โอ้ล่ะเฮ้ยหมอเขาอ่อนไม่ล่าล่าไปเถอะ
ตัว
อืม
อย่างซูซี่ซูซี่ไปไหนมาน่ะ
ไปซ่อน
แล้วมีไหนปะ
ป่ามันได้สักกำเมาะพอดีอันอีล่าไปตัวแล้วก็อีล่าเจ็บต้องก็เลยเตี้ยวมากันเหียบ่ถึงป่าสักกำ
โอ้นั่นเตอะ
ถ้าสู้อย่างนั่งเป็นนั่งนั่งหงอยอยู่นี่
ข้าก็เจ็บท้องนะสูงอืม
เจ็บท้องเป็นโรคกระเพาะมากันน่ะ
สงสัยนะสูง
โอ้ ไปเสาะยากินคนเดียวเถอะ
โอ้โหสูง สูงเจอมันยากนั่นนะ